โอเคได้นะครับDeepStream มีเข้ามากันกี่ท่าน 10 กว่าท่านนะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับNVIDIA DeepStream คืออะไร ก็ เป็นตัว Source Code หรือ Library ที่ทำงานทางด้าน Intelligent Video Analytics หรือ IVA ใช่ไหมนี่เป็นศัพท์เขา Intelligent Video Analytics ใช่ไหมนี่นะ ก็จะเป็นศัพท์อันนึงนะ เน้นทางด้านพวก Object Detection ภาพวิดีโออะไรเนี่ยใช่ไหม แล้วก็เขาก็บอกว่า Quick Build New Application ก็คือตัว Source Code ตัว Library เนี่ยทาง NVIDIA ก็ทำมาให้แล้วระดับหนึ่งเราก็ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ แล้วก็เน้นพวก Image Classify มี Pre-train Model มี Source Code ให้เราดูตัวอย่างได้ ทำงานได้ ก็ประสิทธิภาพโอเคนะครับ ก็คือเขาดีไซน์มาสำหรับตัว ฮาร์ดแวร์ NVIDIA ของเขาเดโดยตรงไงใช่ไหมนะนี้ DeepStream SDK ก็จะมีแอปพลิเคชันก็หลากหลาย Access Control Smart Parking Retail พวก Smart City ใช่ไหมพวก Law Enforcement งานตำรวจใช่ไหมแล้วก็ ลงมาใช้ Library ตัว DeepStream SDK แล้วก็ รันบน Linux ไอ้นี้มันทำไมมันขึ้นมาตรงนี้นะเป็นไรนิดนึงได้ไหม ปกติมันไม่บังตรงนี้ใช่ไหมก็จะใช้ Linux CUDA แล้วก็ ฮาร์ดแวร์ก็จะตรงนี้ใช่ไหม Jetson อะไรเงี้ยนะ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ Source Code ก็จะมีทั้งตัว Python แล้วก็ C นะครับ แยกเป็น Python C แล้วก็มาเข้าตัว Library SDK แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ตัวแล้วก็ซอฟต์แวร์ของพวก CUDA TensorRT ใช่ไหมก็จะมี CUDA นี่ก็คือเป็น Parallel Computing ของ NVIDIA เขาอยู่แล้วเราต้องใช้ CUDA อยู่แล้ว ส่วน TensorRT ก็จะเป็นตัว Machine Learning Library ในการทำ Inference ในทำ Detection อะไรเงี้ยแล้วก็จะมี พวก Server IoT หรือ Multimedia อะไรเพิ่มเติม ข้อดีอันนึงก็คือสามารถไปรันบนพวกการ์ดจอ GPU ได้ด้วย งั้นเท่ากับว่าเราสามารถรันบนแพลตฟอร์มที่เป็นเครื่อง PC แล้วก็มีการ์ดจอพวก GPU แต่ว่าที่เขาเน้นเนี่ยเขาก็ใช้ T4 T4 ก็คือเป็นการ์ดจอที่เราตอนใช้ Google Colab มันก็จะได้ T4 มาใช้ใช่ไหมเนี่ย แต่ผมลองใช้กับ การ์ดจอที่มีพวก 1060 1070 อะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะนี่งั้นเท่ากับว่าเราสามารถเขียนโค้ดไอตัว DeepStream SDK เนี่ยแล้วเราไปรันบน Jetson ก็ได้ หรือไปรันบนการ์ดจอ GPU ก็ได้นะนี่หรือเขาเรียกเป็น dGPU ก็คือถ้าเป็น Jetson ก็เรียก Jetson นะ ถ้า GPU ก็เรียกเป็น dGPU นะถ้าดูใน library มันจะเรียกเป็น dGPU นี่แล้วก็มีรันบนพวก Docker ใช่ไหม Container อะไรไหมส่วน Container Docker อะไรเงี้ยเราก็จะไม่พูดถึงนะก็คือจะเน้นเน้นรันบน Jetson เลยนะครับ ส่วนตัว Python เนี่ย library มันก็จะต่างจาก C ไปนิดนึง มันจะมีพวกที่เป็นพวก Stream Library ของ Python เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมา แต่มันก็ลงไปที่ C API อยู่ดีใช่ไหมนะแล้วก็แยกกัน ส่วน source code เขาก็มีให้อยู่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน มันจะมีอันนึงที่เป็นเขาเรียก Metadata ใช่ไหมอันนี้ Metadata Metadata ก็คือ Data ที่ detect ได้นั่นแหละ Metadata มันก็จะมี detect object detect person อะไรเงี้ยใช่ไหมหนึ่งก็แล้วแต่ว่าตัวโมเดลมันมี object อะไรให้ detect บ้างนะถ้าเป็นทั่วๆไปอ่ะเป็นคนใช่ไหม object เป็นคนเนี่ย person vehicle นับจำนวนได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยพวกนี้ก็คือเขาเรียกเป็น Metadata มันก็คือ Data ที่เราเอาไปส่งต่อขึ้นคลาวหรือจะเอาไป process อะไรต่อใช่ไหมส่วน Library ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะมีชื่อ Library Display Library มันจะขึ้นด้วย NVDS ใช่ไหม NVIDIA DeepStream เนี่ย Display Object Frame อะไรเงี้ยใช่ไหม Library ลึกๆ เราก็ยังไม่ได้ลงลึกลงไปนะ ก็คือวันนี้ก็แค่ลองรันให้ใช้งานได้ ส่วน Library ลึกๆ Source Code อะไรเงี้ย ก็ไปไล่ดูกันเอาเอง เพราะมันเป็น Source Code อยู่แล้ว เป็น Open Source อยู่แล้วนะนี่โครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ Input ที่เป็นพวกกล้อง Stream Camera อะไรพวกทั้งหลายแหละจะเป็นกล้อง USB เป็นกล้อง CSI กล้อง CSI ก็คือกล้องไอสายแพที่เป็นคล้ายๆ Raspberry Pi Cam ใช่ไหมสายแพแล้วก็ RTSP ก็เป็น IP Camera ใช่ไหมก็เข้ามาเป็น Stream Camera แล้วก็จะมี Decode มี Image Processing มีทำ Batching อะไรพวกนี้ใช่ไหมเข้า Neural Network แล้วก็ detect ออกมาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีตัว library tagging ด้วย tagging ก็คือตามวัตถุใช่ไหมติดตามวัตถุก็คือวัตถุเดิมก็ยัง tag วัตถุเดิม ซึ่งตัวไอตัว DeepStream SDK เนี่ยมีตัว library ที่เป็น tagging มาให้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ visualization แล้วก็ไอตัวเก็บข้อมูล เก็บจำนวน detect คน detect รถ detect อะไรเนี่ยเราก็เรียกเป็นเมื่อกี้ที่มันแต่ data ใช่ไหมก็จะแบบนี้ งั้นแต่ละส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้อะไรบ้าง อันนี้ใช้ CPU อันนี้ใช้ library NVDEC ก็คือใช้ CPU มั้งอันนี้ใช้ GPU ใช่ไหม คือกราฟิกใช้ GPU Batching ใช้ CPU Neural Network ก็ใช้ CPU แล้วถ้ามีตัว DLA DLA นี่มีใน Jetson Xavier มั้ง Jetson Nano ไม่มีนะแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าใช้โครงสร้างใช้ตัวอะไร Display ก็ HDMI SATA อะไรพวกนี้ใช่ไหมเก็บ Storage เนี่ยก็จะเป็น Architecture ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องการ train โมเดล เรื่องการ train โมเดลเนี่ยของตัว NVIDIA เนี่ยเขาจะมีตัว Transfer Learning Toolkit ตัวนี้ก็คือเป็นตัว train โมเดลของเขานะ ซึ่งตอนที่เรา ใครที่ลงคอร์สไอตัว Jetson ผมตอน train เราจะใช้ TensorFlow ใช่ไหมใช้บน Colab ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยของ NVIDIA เนี่ยเขาจะมีตัวเหมือนคล้ายๆ Library Train ของเขาโดยเฉพาะนะเขาเรียกเป็น Transfer Learning Toolkit ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่อง train โมเดลนะเราเอาโมเดลที่เขา train แล้วเนี่ยมาใช้เลย หรือเรียกว่าเป็น pre-train model ใช่ไหมก็คือเนี่ยเขา train มาให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ pre-train มาด้วย Transfer Learning Toolkit เนี่ยใช่ไหม เราก็เอาตัว pre-train model เนี่ย เอามาเข้าที่ DeepStream เลย งั้นเท่ากับว่า DeepStream SDK เนี่ยมันเป็น library เฉพาะ inference ก็คือ detect อย่างเดียวใช่ไหมไม่มี train model ใช่ไหมก็คือ DeepStream คือเป็น library สำหรับ ใช้งานเลยใช่ไหมไม่ได้เรื่อง train นะไม่มี train ก็เท่ากับว่า ไอ้ DeepStream เนี่ยเป็น inference ใช่ไหม ส่วน Transfer Learning Toolkit นี่เป็น train ใช่ไหมมัน train model แยกกันนะโอเค ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะมีโมเดลที่เขา pre-train มาให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะลองใช้กันนี่ไงมี PeopleNet ใช่ไหม PeopleNet ไอ้ตัวนี้ ก็คือ backbone มาจาก ResNet 18 เปลี่ยนชื่อมาเป็น PeopleNet ก็คือเอามาจาก ResNet เนี่ยแล้วก็เอามา train เป็น PeopleNet ก็คือเขา detect ผู้คน detect อะไรเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็น ResNet เหมือนกันแต่ layer เยอะขึ้นใช่ไหม ResNet ที่เป็นตัว 34 layer ใช่ไหมอันนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วก็จะมี Traffic CamNet Traffic CamNet ก็ใช้ ResNet เหมือนกัน งั้นเท่ากับว่า NVIDIA เนี่ยชอบใช้ ResNet มาใช้งานใช่ไหมเนี่ยชอบใช้ ResNet ตอนที่ เรา ดูเรื่อง Jetson Machine Learning ใครที่ลงคอร์สไป ส่วนผมจะใช้ MobileNet ใช่ไหม ใช้ MobileNet แต่อันนี้เขาใช้ ResNet นะก็จะเป็นโครงสร้างคนละแบบ งั้นตัว NVIDIA เนี่ยเขาชอบใช้ ResNet ปึ๊บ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  แล้วก็ จะมีตัว reference ว่าใช้วิดีโอ 960 คูณ 544 เนี่ย precision integer 8 แสดงว่าเป็นโมเดล 8 บิตเลยนะ ไม่ใช่เป็นโมเดล 16 บิตใช่ไหมเป็นโมเดล 8 บิตเลยนะ ได้ 14 เฟรม ถ้ารันบนนาโน ใช่ไหม ถ้าเป็นโมเดลนี้ ResNet 34 ได้ 10 Traffic Cam ได้ 19 Traffic Dashcam ได้ 18 อันนี้โอ้โหกระโดดขึ้นมา อ๋อ นี่วิดีโอเล็ก งั้นเราก็ย่อวิดีโอก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดวิดีโอเราใหญ่เกินไปเราก็ย่อวิดีโอลงมา นี่ไง ใช่ไหม วิดีโอเล็กลงมาก็ ความเร็วสูงปี๊ดเลย 95 frame rate ใช่ไหมนะอันนี้ ถ้ารันบน Xavier ใครมี Xavier NX มั่ง ผมมีตัวหนึ่ง ซื้อมา ก่อนที่ตอนนี้ที่ก่อนที่ราคามันจะหายากตอนนี้ใช่ไหม Xavier NX ก็จะเร็วกว่ามากเลยเนี่ย Xavier NX นี่เร็วกว่า Jetson เยอะมากเลยนะปุ๊บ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 เนี่ยเร็วกว่าเยอะมากเลย นะ ส่วน Xavier AGX นี่รถ10ล้อแล้ว ก็แพงไปหน่อยอันนี้ แล้วก็ T4 T4 ก็คือตัว GPU card ใช่ไหมที่เรารันกันบน Colab ได้ T4 กันมา ก็จะประมาณนี้ ใช่ไหมเทียบแล้วนี่โห1,000เฟรมเลย นาโนนี่ 14 เฟรม อันนี้ล่อไป 1,000 เฟรมเลยใช่ไหมนะ อันนี้ แต่ตัว T4 นี่ก็เท่าไหร่อะ7-8 หมื่นใช่ไหมล่ะ ตัว Xavier ก็2-3 หมื่นใช่ไหมนะ แต่ T4 คือ GPU อย่างเดียวไงเฉพาะ GPU card แต่ว่าถ้าเป็น Xavier คือมันได้ทั้งตัวชุด kit มาเลยใช่ไหมนะชุด development kit มาเลย โอเค นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะมี vehicle type net กับ vehicle make net ไอโมเดลเนี่ยมันจะเป็นโมเดลย่อยอยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่ง เป็นโมเดลย่อยอยู่ใน Traffic Cam Net หรือใน Dash Cam Net อีกทีหนึ่ง หมายความว่ามันจะมีโมเดลขั้นที่ 1 ก็คือ detect รถก่อนใช่ไหมพอ detect รถได้ หรือ detect คนได้ พอ detect รถได้เสร็จ มันก็จะมาเข้าโมเดลอีกชั้นหนึ่งก็คือ เป็น detect ว่าเป็นรถชนิดอะไร เป็นรถบรรทุก เป็นรถยนต์ซีดานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เนี่ยมันจะมี 12 คลาส มีซีดาน มี truck มีอะไรพวกนี้นะนี่ accuracy เขาบอกได้ถึง 96%ใช่ไหมเนี่ยดูสิ เสร็จแล้วก็ vehicle make net make net ก็คือยี่ห้อแบรนด์เนี่ย BMW Benz อะไรเงี้ยมี detect ยี่ห้อได้ด้วย อันนี้ก็มี pre-train มาให้เราด้วยใช่ไหมนี่นะ ก็ เอาไป ใช้งานได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาใช้กัน แอปพลิเคชันการใช้งานใช่ไหมการใช้งานตัวอย่างการใช้งานก็อ่านนี้อย่างเช่น ร้าน retail ร้านค้าทั้งหลายแหล่ถ้าเกิดอยากจะใช้ตัว DeepStream เข้าไป detect ลูกค้าเข้ามาที่ร้านแล้วไป shelf ไหนบ้าง อยู่ shelf ไหนเยอะอะไรเงี้ยก็คือเป็นการ track people ใช่ไหม track people ใน store people เดินเข้าไปที่ shelf ไหนกล้องตรวจจับอาจจะใช้กล้องหลายตัวนะใช่ไหม จับมุมนี้จับมุมนี้ใช่ไหมจับหลาย ๆ มุม มุมนี้shelf นี้มุมนี้ shelf นี้ลูกค้ามา shelf นี้เยอะไหมหรือไม่ค่อยมาอะไรใช่ไหมนะแล้วก็ capture detect เข้าโมเดลแล้วก็มีตัว tagging ใช่ไหมตัว tagging ก็จะมี library ของตัว tagging MV tagger เนี่ยนะ แล้วก็ display ออกมาอันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งถ้าเอาไปใช้กับร้านค้าทั่วๆไป ใช้ในร้านสะดวกซื้อใช้ในร้านอะไรก็สามารถ analyze ได้ใช่ไหม ร้าน shop ทั่วๆไปนะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันหนึ่ง อีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็จะเป็นนี่เป็นพวก Smart City Detect Traffic ใช่ไหม Detect Traffic ก็ Detect Traffic อาจจะนับจำนวนรถ Classify รถเมื่อกี้ที่เราดูไอตัว โมเดลอะไร Make Net Detect ยี่ห้อรถอะไรเงี้ยใช่ไหมสำรวจตลาดได้ รถยี่ห้อไหนเยอะรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรถชนิดไหนเยอะนี่เสร็จแล้วไอตัวนี้จะมีเหมือนคล้ายๆส่งเป็น IoT ก็มีส่งเป็น MQTT ใช่ไหมไอตัวนี้ Message Broker เนี่ยเป็น MQTT หรือจะเป็นบล็อกเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบอื่นก็ได้ใช่ไหมก็ ส่งขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไป cloud อาจจะอันนี้อาจจะหลายๆ จุดใช่ไหมจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วก็คือเป็น Edge Computing ฮะเป็นตัวสมมติอาจใช้ตัว Jetson เป็น Edge Computing อยู่จุดถนนหนึ่งใช่ไหมส่ง Data ขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์อีกจุดถนนหนึ่งส่ง Data ขึ้นไปแล้วก็ไปประมวลผล รวมจราจร traffic วันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันทางด้าน Smart City หรือถ้าเกิดมีแบบ Detect ป้ายทะเบียนได้ด้วยก็สามารถจะรถ ผู้ต้องสงสัยทะเบียนนี้ก็ไล่ Detect ไปได้ใช่ไหมนะ อีกอันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็จะเป็นทางด้านพวก อุตสาหกรรมใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานอุตสาหกรรมก็ อันนี้เป็น Detect วัตถุในลายการผลิตปุ๊บ Detect มา กล้องจับ เสร็จแล้วก็ DeepStream ก็เป็นส่วนหนึ่งไอ้คอนเทนเนอร์คือเขาใช้เป็น Docker แต่เราก็ไม่ต้องใช้คอนเทนเนอร์ก็ได้ใช้ DeepStream ธรรมดาก็ได้ หรือจะใช้คอนเทนเนอร์ก็ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าอ๋ออันนี้คือกรณีที่ไม่ได้ใช้ Jetson อันนี้กรณีที่เราใช้การ์ดจอเลยก็ได้ใช่ไหมก็คือใช้ตัว PC เครื่อง PC เนี่ยแล้วก็ติดตั้งการ์ดจอลงไปใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ตัว Docker ติดตั้งลงไปที่ตัว PC มันจะง่ายกว่าใช่ไหมเพราะมันเป็น Linux อยู่บนตัวงั้นเขาติดตั้ง Docker อะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่ามา ลงโปรแกรมทีละตัวทีละตัวใช่ไหมแล้วก็จะมีเหมือน IoT เป็น Azure Microsoft ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งส่ง Data ขึ้นไป IoT ดู จำนวนดู Detect วัตถุ นับจำนวนอะไรพวกนี้ใช่ไหม เช็ค defect เช็คอะไรพวกนี้ก็งานอุตสาหกรรมใช่ไหมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของงานอุตสาหกรรมนะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสำหรับงานอุตสาหกรรมใช่ไหม security retail งานก่อสร้าง manufacturing ก็อันนี้อาจจะเป็น edge device edge device ก็คือเป็นตัว Jetson นั่นแหละ แล้วก็ส่ง Data ขึ้นคลาวด์ไปใช่ไหม หรือจะมี on premise on premise ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ภายในใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์ภายในก็สามารถจะไปดึงภาพดึงอะไรมา process เหมือนไอ้รูปเมื่อกี้ได้นี่ใช่ไหมก็คือไม่ต้องมี Jetson ก็ได้ ไม่ต้องมี edge device ก็ได้ ก็คือดึงภาพเข้ามาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เลย แต่ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องมีการ์ดจอ NVIDIA T4 ที่เขาแนะนำใช่ไหมแล้วก็ ส่งขึ้นไป Cloud Server ประมวลผล Analytics อะไรพวกนี้ใช่ไหม นะหรือส่ง Data เข้าไป train โมเดลไอ้ที่ TLT ก็คือ Transfer Learning Toolkit ไงที่เราพูดถึงเมื่อกี้เรื่อง train โมเดลใช่ไหมเรื่อง train โมเดลมันก็จะมีศัพท์ของ Jetson มันอะไรเยอะแยะไปหมด Transfer Learning Toolkit NGC ก็จะเป็นอะไรนะ เป็น Docker เป็น NVIDIA Container อะไรเงี้ยคือใช้ Docker ใช่ไหมนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าเราใช้พวก Docker นะ นี่ก็จะเป็น แอปพลิเคชันโอเค ก็ มี web blog ที่ผมทำไว้อันนี้ลิงก์นี้ ลิงก์นี้ ปึ๊บ เดี๋ยวส่งลิงก์ในแชทให้ ส่งลิงก์ในแชทให้ โอเคถึงตรงนี้มีอะไรสอบถามไหมก็น่าจะ จบแล้วไอตัวนี้เป็น web blog ไม่มีอะไรเป็น web blog ที่ผมทำไว้ เป็น web blog ก็ลิงก์คลิกเข้าไปดูได้ web blog ก็จะเป็น ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัว NVIDIA Jetson นิดหน่อยเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม NVIDIA Jetson คืออะไรใช่ไหม นะก็เป็น library สำหรับทำ Video Analytic ใช่ไหม มีข้อดียังไงบ้าง C Python รันบน Jetson Platform รันบน NVIDIA GPU นะ แล้วก็มี library เสริมให้มีพวก Kafka MQTT อะไรพวกนี้เป็น IoT server ใช่ไหม แล้วก็เหมือนมี library ที่เชื่อมกับ AWS Microsoft Azure IoT ให้ด้วยนะ นี่มี source code ที่เขาให้ด้วย ใช้กับหลาย ๆ GPU ได้ ถ้าเกิดเรามี GPU หลาย ๆ ตัวใช่ไหมเหมือนเครื่องขุด Bitcoin มี GPU หลาย ๆ ตัว PC เราก็สามารถเสียบการ์ดจอได้หลายการ์ดจอนะ ช่วยกันประมวลผลได้ ก็ multi GPU ได้ งั้นก็เท่ากับว่าเขาดีไซน์สำหรับรันบนฮาร์ดแวร์ NVIDIA โดยเฉพาะไอตัว library ตัวนี้ DeepStream SDK นี้นะ ปึ๊บDeepStream ปึ๊บอ้อใครยังไม่ได้โหลด Image มาติดตั้ง เดี๋ยวเราก็ติดตั้งกันก่อนนะ Image ปึ๊บDeep การติดตั้งใช่ไหมเดี๋ยวการติดตั้งไปดูที่เอกสารเวิร์กช็อปแล้วกัน นี้ มีตัวอย่างโค้ด Python test 1 test 2 test 3 test 4ใช่ไหม รันบน Jetson ผมก็จะใช้ Jetson Jetpack ตัวนี้นะ 4.5 DeepStream 5.1 อันนี้มันมี DeepStream 6 มาแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมายังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ไอตัว Jetpack ก็มี 4.6 แล้ว น่าจะ Jetpack 4.6 เนี่ยมันออกมาสำหรับ DeepStream 6.0 ก็ยังใหม่ไปยังไม่ได้ใช้นะ โอเค นี่ก็จะเป็นเรื่องของตัว DeepStream SDK สำหรับงาน Video Analytics รันบน Hardware Jetson นะครับ ส่วนอีกลิงก์หนึ่งก็อันนี้ก็เป็นเว็บเป็น Google Page ผม ส่งลิงก์ให้ ฝากไลค์ไว้ด้วยก็ได้ เผื่อมีอะไรอัปเดตก็ แชร์ knowledge กันนะ ซึ่งอันนี้บางอย่างผมอาจจะผิดก็ได้นะ งั้นถ้าเกิดใครอ่านอะไรมาแล้วไม่ตรงก็แย้งได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเรียนรู้กัน แค่ว่าผมลองทำดูแล้วมันเป็นแบบนี้เข้าใจเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดใครเข้าใจไม่ตรงกัน หรือมีอะไรที่แบบอ่านแล้วมัน ไม่เหมือนกันก็discuss กันได้นะ โอเค ถึงตรงนี้มีอะไรสอบถามกันไหม ยังไม่ได้ยินเสียงกันเลยเนี่ย10กว่าคน ได้ยินเสียงคุณชาวลิตคนเดียว มีใครอะไรจะ discuss ไม่มีไลฟ์สดไม่มีอะไรละ ปิดไปหมดแล้วนะ มันไม่ผ่านแล้วด้วย มีอะไรไหม มีอะไรไหม งั้นเดี๋ยวเราก็ เตรียม Image กันเตรียมหรือยัง Image ที่ลิงก์ให้ในอีเมลใช่ไหมเราก็อัด Image กันลงไปใครจะเวิร์กช็อปนะก็อัด Image ลงไป ก็แนะนำให้ใช้ Image ผมดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราลงเองเนี่ยบางที library มันไม่ค่อยครบ คือถ้าเราใช้ Image ตัวอื่นแล้วเราลง DeepStream เองเนี่ยบางทีมัน ติดติดขัดขัดแล้วก็ library ไม่ครบไอ้ที่ผมลงมาให้แล้วนี่ก็จะครบหมดนะ อ่ะงั้นก็ ระหว่างนี้ก็ติดตั้งตัว Image กันใครเรียบร้อยแล้วก็ แจ้งด้วยแล้วกันแจ้งในช่องแชทก็ได้ว่าใครจะเวิร์กช็อปบ้างจะได้รู้ว่ามีกี่คนที่จะเวิร์กช็อปและจะได้รอกันนะครับถ้าเกิดไม่ทัน มีใครจะเวิร์กช็อปบ้างเอ่ย เดี๋ยวส่งลิงก์เอกสารให้ลิงก์เอกสาร